โลอ่าแบรนด์รูทห้าสิบห้าหรือว่ามีสโลแกนก็คือ Creative ไฟว์ เอส นะคะ ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ packaging ที่ทำมานะคะ โดยจากที่จากที่คุยกันงานครั้งที่แล้วเนี่ย ก็คือสรุปงานคร่าวๆก็คือว่าเราจะทำการเปลี่ยนโลโก้ให้ดูง่ายขึ้นใช้งานง่าย แล้วก็จะเน้นป้ายแท็กสติกเกอร์ที่สามารถนำไปต่อยอดใช้กับผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายค่ะ เพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีกิจกรรมให้เด็กหลากหลายอย่างมากทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีเยอะมาก ก็เลยจะเน้นเป็นการที่ เอ่อจะเน้นเป็นการที่สามารถเอาไปต่อยอดกับผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ได้มากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่มาของโลโก้ที่หนูออกแบบนะคะ ก็คือ ห้าสิบห้า ในโลโก้เนี่ยจะเป็นหมายเลข ห้าสิบห้า แล้วก็มีมือสองมือที่โอบกอดค่ะ ก็มันมันมาจาก ห้าสิบห้า เนี่ยก็เป็นหมายเลขของโรงเรียนเลย แล้วก็ในในส่วนของมือเนี่ยมาจากว่างานที่เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นงานฝีมือของนักเรียน แล้วก็เป็นการร่วมมือกันของทั้งนักเรียนคุณครูโรงเรียนรวมถึงชุมชนด้วยค่ะ ก็เลยกลายเป็นออกมาเป็นโลโก้นี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะคะ ก็จะมีโลโก้อยู่สองรูปแบบ ก็คือบนพื้นหลังสีอ่อนกับพื้นหลังสีเข้มเนาะ ส่วนฟอนต์เนี่ยเป็นฟอนต์ที่ถูกลิขสิทธิ์ หนูใช้เป็นฟอนต์ ไอ บี เอ็ม Plex Sans ไทยค่ะ ซึ่งก็สามารถโหลดได้ แล้วก็สีเนี่ยก็จะใช้สีเป็นของสีประจำโรงเรียนเลยก็เป็นสีน้ำเงินโทนนี้กับสีขาวค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแพ็คแพ็กเกจต่างๆนะคะ ก็จะมีเป็นแท็กในแท็กเนี่ยหนูก็ทำเป็นสองแบบค่ะ ก็คือแท็กวงกลมแล้วก็แท็กสี่เหลี่ยม ซึ่งแท็กแท็กวงกลมเนี่ยก็จะเป็นแท็กที่สามารถนำไปใช้กับสินค้าอะไรก็ได้ค่ะ เราสามารถเขียนชื่อสินค้าเขียนราคาเติมได้ ส่วนแท็กสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะเน้นเป็นการเล่าเรื่องราวค่ะ ด้านหลังแท็กเนี่ยก็จะเขียนสโลแกนของโรงเรียน แล้วก็เล่าว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝีมือของนักเรียนนะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีcontact ต่างๆ ให้สามารถไปติดตามแบรนด์ของโรงเรียนได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น thank you card ค่ะ เผื่อว่าถ้าสมมติจัดเป็นเซตของขวัญอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถใช้แท็กอันนี้ได้ แล้วด้านในเนี่ยก็อาจจะให้นักเรียนหรือว่าคนที่ทำผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยเขียนเล่าเรื่องราวหรือเขียนขอบคุณได้ค่ะ อันด้านล่างนี้ก็จะเป็นแท็กสำหรับเป็นถุงใส่หมอนอิงค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นว่าการบรรจุหมอนอิงเนี่ยก็คือใส่ซองพลาสติกแล้วก็ผูกโบใช่ไหมคะ หนูก็เลยคิดว่ามันทำให้มันยากต่อการที่เราจะถือหรือขนส่งไปมาค่ะ ก็เลยสร้างแท็กนี้ขึ้น แล้วก็เวลาใช้งานก็คือนำริบบิ้นมาร้อยผ่านแท็กเนี้ยค่ะ ก็จะมี mark จุดที่แบบเป็นรูให้ ก็จะทำให้แบบเวลาขนแล้วก็หิ้วกันไปทีเดียวได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็จะมีให้เลือกใช้หลายรูปแบบเนาะแล้วแต่แบบผลิตภัณฑ์นั้นๆ ก็จะมีเป็นแบบวงกลม มีแบบว่าสี่เหลี่ยม แล้วก็มีแบบเป็นเอาไว้คาดตรงฝากล่องได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมผลิตภัณฑ์นะคะ ค่ะ ก็ที่คิดไว้ก็คือจะมีหลักๆเนี่ยสินค้าที่เลือกมาก็จะมีเสื้อกะเหรี่ยงเนาะมีย่ามแล้วก็มี หมอนอิงค่ะ ก็ถ้าเป็นเสื้อกะเหรี่ยงเนี่ยทางโรงเรียนเขามีการทำแบบว่ากล่องกระดาษสาอะไรพวกนี้ได้ หนูก็เลยคิดว่าถ้าเป็นกล่องกระดาษสาแล้วก็ติดแค่เป็นคาดสติกเกอร์เนี่ยก็โอเคแล้วค่ะดูดีมาก ส่วนถ้าเป็น เอ่อย่ามเนี่ยก็สามารถใช้แบบว่ากระดาษสาของโรงเรียนที่มีเนี่ยพันรอบย่ามแล้วก็แปะสติกเกอร์ ก็จะทำให้แบบว่าสินค้ามันดูมีแบรนด์เนาะแล้วถ้าสมมติอยากเพิ่มมูลค่าเนี่ยก็อาจจะบรรจุใส่ เอ่อตะกร้าสานสานเนี่ยอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เอากระดาษสามาทำเป็นโบก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ ก็ ของหนูก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะโรงเรียนมีคำถามอะไรไหมคะ
ก็ เอ่อ โรงเรียนก็คือ ที่ที่ติดขัดก็คือในเรื่องของของกิจกรรมอะนะคะ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าที่น้องวายุได้ได้ออกเอ่อแบบแบรนด์โลโก้นั้นก็ เอ่อได้นำเรียนผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารก็ได้การคัดเลือกนะคะ ว่าเอาเอาสิ่งนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คณะ เอ่อทำการออกแบบโดยเฉพาะน้องวายุนะคะ ได้มีการติดต่อแล้วก็ประสานงานตลอดนะคะ จนออกมาได้เอ่อแบรนด์ Route ห้าสิบห้านะคะ ต้องทางโรงเรียนต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถทักมาได้ตลอดนะคะ
ได้ค่ะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ